รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะในรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เราทุกคนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ ช่วงอาสาอัปเดตวันนี้พี่แจ็คจะพาไปอัปเดตที่ไหนติดตามชมกันนะคะ
ช่วงอาสาอัปเดตวันนี้นะครับผมแจ็ครณชาติพาท่านผู้ชมมาอัปเดตกันถึงเรื่องของสวนฮะสวนแห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอยู่ที่ถนนในซอยนวลจันทร์เนี่ยนะครับมีสวนที่สงบแล้วก็ร่มรื่นขนาดนี้มาก่อน วันนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์เจ้าของสวนครับอาจารย์สมโภชน์ ทับเจริญ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้เข้ามาที่สวนเนี่ยชอบมากเลย บรรยากาศดีมากร่มรื่นมาก
<laughs>
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใจกลางเมือง
ครับ ก็เมื่อก่อนนี้มันก็คงเป็นบ้านนอกอะนะฮะ
ครับ
แต่พอเมืองขยายออกมา เราก็เลยกลายไปอยู่ อ่า กลางเมือง เพราะเมืองมันล้อม
อ๋อคือเมืองเข้ามาล้อมถามอาจารย์ก่อนเลยอาจารย์มาทำสวนได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ครับ เอ่อ ผมเนี่ยเป็นลูกชาวนา
อ๋อแต่ก่อน
นะฮะ
ฮะ
เอ่อ เกิดขึ้นมาก็เขาก็ทำนากันหมดแถว แถวทุ่งบางขวดเนี่ยนะครับ
ครับคืออยู่ตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่นี่เลย
นะ ครับครับ ครับที่นี่เองบรรพบุรุษนี่อยู่มาเนี่ยใกล้จะสองร้อยปีมาแล้วนะฮะ
ครับ โอ้
นะ
ยาวนานเลยใช่ไหม
ยาวนานมาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ที่ทั้งหมดตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสมบัติของ ของทวดตั้งให้มาสมัยนั้นนะครับ เอ่อ ผมก็ได้ไปเรียนหนังสือไปเรียนเกษตร
ครับ ครับ
นะฮะ อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมเจ้าคุณทหารสมัยก่อนอยู่ลาดกระบังนู่นนะฮะ
อ๋อตรงนู้น
จากเรียนเกษตรเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เรียนในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นมานะครับจนกระทั่งจบ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไป ทำงานรับราชการ
อ๋อคือเคยรับราชการมาก่อนด้วย
ครับผม ฮะใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยสอนไหมฮะรับราชการตอนนั้นหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เอ่อผมตำแหน่งของผมเนี่ยเป็นหน้าที่หลักก็คือเรื่องของการวิจัย
อืมโอ้โฮ
แล้วก็ฝึกอบรมเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะ
โอ้โฮ
นะลักษณะจะเป็นแบบนั้น
ครับครับ
ก็นำความรู้ที่มีอยู่เนี่ยไปทำงานให้กับราชการซะ
ครับ
ใช้เวลาไปยี่สิบเจ็ดปี
โอ้โฮนานนะครับ
นะยี่สิบเจ็ดปีแต่ในระหว่างของการทำราชการอยู่เนี่ยเราได้กลับมาทำที่บ้านเราแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราคิดถึงว่าวันไหนที่เราลาออกจากราชการเนี่ย เราก็อยากจะทำรูปแบบที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย
อา
นะฮะเป็นสวนที่อยู่กลางเมืองเป็นเกษตรที่ตามบรรพบุรุษของเรา
อา อา
แล้วก็ตามสิ่งที่เราชอบถึงได้ไปร่ำเรียนมา
อ๋อครับ
นะฮะ พอเรามีความรู้เราก็เอากลับเข้ามาปรับตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราให้กลายเป็นเกษตรที่มันทันสมัยขึ้น
อืม อ๋อ อ๋อ
นะครับก็เลย
ครับ
ก็เลยรับราชการพออายุได้ห้าสิบสี่ปีนะครับพอดีแม่ผมเสียชีวิตลงผมก็เลยลาออกวันนั้นเลย
ครับ อืม ลาออกตอนนั้นเลย
ครับ แล้วก็กลับมาเพื่อจะมาทำการเกษตรตรงนี้ตามฝันที่เราคิดไว้
ครับ อืม โอ้โฮ
ตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มเรียนเกษตรใหม่ๆ
อา ตัดสินใจลาออกเลยแล้วก็มาทำเกษตรเต็มตัวเลย
ครับก็ออกมาก็มาทำการเกษตรซึ่งเราได้วางพื้นฐานในรูปแบบต่างๆของเราเอาไว้ตั้งแต่สมัย
ครับ อืม
ที่เราทำงานอยู่
อ๋อ
ต้นไม้ที่เราเห็นพวกนี้เองเนี่ยไม่ใช่อายุมาตั้งแต่ประมาณ
ครับๆ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผมลาออก
ครับ
นะครับต้นไม้พวกนี้เองอายุเกือบสามสิบปี
โอ้โฮคือไม่ได้เพิ่งมาปลูกอะ
นะ ไม่ใช่เพิ่งมาปลูกครับ
ไม่ได้เพิ่งมาลงครับ
เริ่มรับรับราชการเสร็จปั๊บเรียบร้อยผมก็เริ่มวางโครงสร้างที่จะลาออกเลย
ครับ อืม อืม อ๋อคือตอนนั้นก็คิดแผนไว้อยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะวางแนวทางไว้แล้วแหละว่าจะทำ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่
ครับ
นะฮะจะปลูกรูปแบบไหนจะวางยังไงอย่างตรงนี้เป็นที่จอดรถเนี่ยนะครับเราก็วางรูปแบบของการเอารถเข้าไปเสียบไปได้เลย
อืม อืม
รูปแบบทั้งหลายแหละพวกนี้เองเนี่ยวางเอาไว้ เวลาที่เราออกมาความความรู้ต่างๆที่เราได้ออกมากับการสัมผัสกับเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ย
เป็นยังไงอาจารย์
มันทำให้เรารู้ได้ว่า ทำไมเนี่ยเขาถึงได้มีเกษตรกรลดลงลดลง
อา
ทำไมเขาถึงได้จนลงเรื่อยๆนะฮะ
อา ครับ
แล้วเราก็มามาทำรูปแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะรายเล็กหรือรายใหญ่ต่างๆพวกนี้เองเนี่ยเป็นโมเดลให้เขาเห็นว่า คุณต้องทำการเกษตร
อืม
แบบที่คุณเนี่ยจะต้องขายผลผลิตของคุณเองถึงปากผู้บริโภค
อ๋อ ต้องทำแบบนี้
อ่านะครับถ้าเกิดว่าเราทำเยอะๆมากมายแล้วเราต้องผ่านไปที่พ่อค้าคนกลางผ่านไปไม่รู้กี่ระดับ
ครับ อ๋อ ครับ
จนกว่าจะถึงปากคนกินนั่นหมายถึงว่า
ครับ
คุณก็จะได้เท่าทุนหรือว่าไม่ได้ทุนคืนมาเท่านั้นเอง ก็เลยมาสร้างรูปแบบของที่นี่ขึ้นมาจากการสร้างร้านค้าก่อน
อา อ๋อ เริ่มจากร้านค้า
นะร้านค้าก่อนครับ
เอาง่ายสุดก่อน
เอาง่ายสุดก่อนเลย
อืม
นะฮะร้านค้า ร้านค้าเป็นเอาเลทหรือว่าเป็นทางออกของผลผลิต
อืม
ถ้าเราไม่มีร้านค้าเป็นของเราเองต้องใช้ร้านค้าคนอื่น
อืม
หมายถึงว่าเราทำงานเลี้ยงคนอื่นแล้ว
โอ้โฮ ใช่ไหมครับ ก็เราก็ต้องไปจ่ายให้เขาอีก
ใช่ ใช่พอเรามีร้านค้าของเราเสร็จปั๊บเรียบร้อย เราจะขายอะไรเราก็ปลูกอะไรแล้วเราก็มาขายในสิ่งที่เราปลูก
โดยตรงเลย
ใช่ แต่การที่มาปลูกวัตถุดิบเองเนี่ย
อืม
สังคมปัจจุบันเนี่ยมันมันอยู่ในสังคมของคนเมืองอ่ะกรุงเทพนะครับ
อ๋อใช่ๆ ๆ
ทำยังไงเนี่ยมันต้องไม่เป็นผักทำยังไงมันต้องเป็นสลัด
อืม
เป็นสลัดที่อยู่ในชาม
ใช่ๆ ว่าใครจะไปเด็ดผักแล้วกินเลยไม่ใช่
นะครับ อ่าใช่นะครับ
เราต้องทำเป็นรูปแบบ
ก็เลยเป็นร้านอาหารไง
อ๋อ
นะครับ จากฟาร์มถึงเสร็จปั๊บสู่โต๊ะอาหารโดยตรง
อา
นี่คือคอนเซปต์คือ
อืม
from farm to table ที่ฝรั่งเขาพูดกัน
อืม อืม โอ้ เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายคนในตอนนี้ก็หาลู่ทาง แล้วก็หาแนวทางอยู่นะ
ฮะ
ว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะผันตัวมาทำเกษตร
ครับ
มันจะต้องมีการวางแผนเรื่องล่วงหน้าเหมือนที่อาจารย์บอก
โอ้นานครับ
อืมๆ
ถ้าเกิดว่าเรารอจนกว่าเราจะเกษียณอายุ
ไม่ทัน
มันไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะมาเริ่มต้นให้เป็นรูปแบบได้เนี่ย
อืม
ไม่รู้เราจะเข้าโรงพยาบาลหรือเข้าวัดไปก่อน
<laughs>
นะฮะ
อะถ้าใครตอนนี้คิดไว้ สามสิบสี่สิบ เนี่ยเริ่มทำได้แล้ว
ครับได้เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้ว
เริ่มวางรากฐานได้แล้ว
อ่า
อา
นะครับ
ถ้าอยากรู้ Know how อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจะทำเกษตรยังไง แล้วมันจะถึงผู้บริโภคโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านนายหน้าเนี่ย
ครับ
มาถามอาจารย์ได้เหมือนกัน
มาครับแวะเข้ามาเลยครับ ผมยินดีนะครับ
อา
นะฮะแต่มา
ที่ไหนอาจารย์ที่ไหนอะ
อ่ามาที่ฟาร์มของเรานะครับ
อา
ที่แอดบางขวดเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่ซอยนวลจันทร์ห้าสิบหกนะครับ
นั่นแหละ นะครับ
นะกลางกรุงเทพนี่แหละครับ
อา
เราก็จะมีรูปแบบต่างๆ ที่คุณอยากรู้เนี่ยนะครับอ่ามาให้คุณเห็น
ครับ อืม อืม
แต่ว่าอย่ามาเชื่อผม
อา
คุณจะต้องไปปรับให้เหมาะสมกับตัวที่คุณทำในพื้นที่ที่คุณมี
อ๋อ ก็คือต้องดูรูปแบบ แล้วก็ปรับกับพื้นที่เราเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับครับไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับที่มันจะเป็นสูตรสำเร็จ
ครับๆอืม อืม
วันนี้มันผิดพรุ่งนี้มันถูกได้
ก็ปรับกันไปเรื่อย
อ่าก็ปรับกันไปเรื่อยครับ
อาใช่
ตามความเหมาะสมของ
เออ
ดินฟ้าอากาศความเป็นไปของสภาพต่างๆแม้กระทั่งร้านอาหารเนี่ยยังต้องปรับไปตามสภาพของสถานการณ์
ครับ ใช่
ต่างๆที่เราเป็นปัจจุบันนี้อยู่
อ๋อเพราะฉะนั้นมาดูไว้เป็นต้นแบบไว้แล้วก็ค่อยไปปรับใช้กับสวนของตัวเอง
ครับ ครับครับยินดีครับ
ค่อยไปปรับใช้กับเรื่องของการวางแผนอาชีพของตัวเองในอนาคตเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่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 
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะขออนุญาตนะไปลงสวนกับอาจารย์ไปดูกันซิว่าสวนแอดบางกวดแห่งนี้นะ อยู่ใจกลางเมืองซอยนวลจันทร์นะฮะ รถราผ่านไปผ่านมาแถวนี้แหละ แต่ว่ามีสวนใหญ่ขนาดนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ครับครับครับได้ครับ ครับ
ช่วงหน้าพี่แจ็คจะพาไป on tour ที่ไหนห้ามพลาดนะคะ เกษตรออนทัวร์วันนี้พี่แจ็คจะพาไป on tour ที่ไหนไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
มาครับมาเกษตรออนทัวร์นะครับผมแจ็ครณชาติยังอยู่กับอาจารย์สมโภชน์นะครับ อาจารย์ให้ความกรุณาพาเราลงมาที่สวนแอดบางขวดแห่งนี้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสวนพื้นที่กี่ไร่แล้วก็ทำอะไรบ้างฮะ
ครับโดยพื้นที่โดยรวมตรงฝั่งสวนนี้เองนะฮะประมาณสามสิบสี่ไร่
โอ้ครับ
หลักใหญ่ๆของเราก็คือเรื่องของการบำบัดน้ำเพราะว่าน้ำของเราเนี่ยกลางกรุงเทพไม่มีระบบชลประทานที่ไหน
อ๋อ อา
นะฮะเราก็เลยจำเป็นต้องใช้น้ำเสีย
ครับ
นะจากชุมชนเนี่ยมาบำบัด
อืม อ๋อ
นะก็จะมีส่วนหนึ่งที่ใช้ในการบำบัดน้ำ
ครับ
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำผลิตผลออกมา
อืม
นะครับ พืชที่เราปลูกเองในนี้เองเนี่ยก็คือพืชที่จะต้องปลูกและตอบตอบรับกับร้านอาหารของเรา
อ๋อจะต้องเป็นความต้องการด้วยอ่าที่ร้านอาหารจะสามารถที่จะขายต่อได้
นะฮะ ใช่ ใช่ ใช่เขาเขาจะทำอะไรเขาจะสั่งให้เราทำ
ครับ อา
นะฮะเขาจะขายข้าวเราก็ทำนา
อา
นะครับ
ครับ
ทำนาก็คือเราก็มีการทำนาเราปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่
อืม อืม
นะฮะเพราะว่าเป็นข้าวที่เพื่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ขายทั้งข้าวสารแล้วก็ขายทั้งข้าวสุก
อืม อ๋อมีสองอย่างเลย
ครับก็
ข้าวสารก็ขายขายเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวสุกก็ขาย
นะฮะ ที่ ครับที่หุงขายผสมกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวที่แพของเรานะครับ
ครับ อ๋อ
ในนาเองเนี่ยที่เราปลูกข้าวเองเนี่ยเราก็เลี้ยงปลาดุกเอาไว้
โอ้
นะเพราะว่าปลาดุกเนี่ยก็จะไปประกอบอาหารของการแกงส้ม
อืม
นะผัดชา
อา
ลาบปลาดุกต่างๆพวกนี้เราก็เลี้ยงปลาของเราเองที่นี่
อ๋อ
นะครับนอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยเราก็มีการปลูกกอไผ่เพื่อที่จะผลิตหน่อไม้ออกมา
อืม ครับ
นะฮะหน่อไม้ของเราก็เอามาต้มซี่โครงหมู
โอ้โฮ
นะเอามาเป็นตำหน่อไม้
ครับ
ต่างๆพวกนี้นะครับ นะคือทุกอย่างเองที่ผลิตออกมาเนี่ยก็จะไปสู่ร้านอาหารทั้งหมด
อืม
นะผักก็มีผักสลัดเป็นหลักใหญ่เพราะว่าผักสลัดเองเนี่ยเป็นผักที่มีราคา
ครับ ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกผักสลัดในหนึ่งยูนิตหรือหนึ่งแปลงของเราเองเนี่ยเราจะมาได้มากกว่าการปลูกผักอื่นเนื่องจากราคาของผักอื่นเนี่ยไม่เกิน
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แต่ผักสลัดเนี่ยขึ้นสองร้อยบาท
อืม โอ้สูงมาก
ในเวลาที่ปลูกที่ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกเอาสองอย่างก็คือเลือกของที่จะขายในร้านแล้วเลือกปลูกของที่มีราคาแพง
อา อืมเราขายได้ราคาว่าอย่างงั้นนะครับ
นะครับ ใช่ นอกจากนั้นก็จะมีพวกตะไคร้ใบมะกรูดพริกกะเพราหัวละพา
ครับ
พวกนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะใช้เป็นอาหารที่ร้านของเราทั้งหมดอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับปลูกทุกอย่างเพื่อไปขาย
ครับ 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 พืชผักที่อยู่ตรงหน้าเนี้ย ตรงนี้เป็นแปลงผักใช่ไหมอาจารย์เป็นผักอะไรยังไงครับตรงนี้
ใช่ครับ ส่วนที่เราเห็นข้างหน้าเองเนี่ยเขาเรียกผักกาดหิน
ครับ ครับ นี่เหรอครับ
นะอีสานเรียกผักกาดหิน
อ๋อ อา
นะตัวนี้เองเนี่ยก็กินกับลาบไปอร่อยมากเลย
โอ้
นะก็จะมาหว่านไว้เป็นแปลงแล้วก็ไม่ต้องให้มันแก่มากคือขนาดนี้เองเนี่ยเราถอนขึ้นมาเองอย่างเงี้ยนะเด็ดรากออกนะครับวางในจานน้ำแข็ง
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้เองเนี่ยก็อร่อยแล้วนะครับ
ทานได้เลยสด ๆเลยกรอบๆอืม
นะสดๆเลยครับทุกอย่างเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ สารเคมีที่เป็นพิษอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราวางแผนการผลิตทั้งหมด ผลิตตามที่ร้านค้าเนี่ยอยากขาย
ครับ
ร้านค้าสร้างเมนูอะไร
อืม
เราก็มาทำตรงนั้น
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือเราปลูกเมลอน
มี Melon ด้วย
เป็นเป็นเมลอนญี่ปุ่น
โอ้โฮ พันธุ์ดังเลยนี่
นะครับ
อา
เมลอนญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เพราะว่าการปลูกของเราก็ไม่ได้มีโดมเราปลูกแบบเป็นคอนดอมแบบนี้การปลูกเมลอนไม่จำเป็นต้องมีโรงเรือนเนื่องจากเมลอนเนี่ยมันถือกำเนิดอยู่ในประเทศอากาศร้อน
อืม อืม อืม
นะในแอฟริกา
อ๋อ
ซึ่งอยู่ในโซนเส้นรุ้งเดียวกับเราเลย
ร้อนเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมผมก็ไม่ได้สร้างเป็นโรงเรือนแต่ผมสร้างแค่มุ้งคลุมต้นไข่ต้นมันเท่านั้นเอง
<chuckles> อา อ๋อ คร
นะครับก็สามารถได้ลูกเมลอนมาลูกใหญ่ได้ขนาดก็ขายเป็นลูกเมลอนที่อร่อยไป
ับๆอืม อ๋ออา
ลูกไหนที่มีลูกเล็กหรือมีตำหนิ
ครับ
มันก็แปรสภาพเป็นไอศครีมเมลอนแทนไป
โอ้โฮ แปรรูปได้อีก
นะแปรรูปได้อีกเพราะฉะนั้นการเกษตรทุกอย่างเองนะครับนอกจากจะขายของที่เป็นวัตถุดิบ
ครับ อา อา ครับ
นอกจากขายของที่เป็นอาหารแล้วคุณจะต้องทำสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันตกเกรดเนี่ยมาแปรรูปแล้วขายเป็นผลผลิตให้ได้ราคา
อืม อ๋อ นี่เองคือหัวใจสำคัญ
นะครับ ครับที่
ว่าเราจะต้องสามารถที่จะทำยังไงให้ก็ได้ให้มันคุ้มค่าที่สุดอะ
ใช่ครับต้องมีการสูญเสียเป็นศูนย์ที่เขาเรียกว่า
ในการปลูกแต่ละอย่าง
zero waste
อ๋อ
นะฮะตัวนี้คือเรื่องหลักสำคัญเลยในการทำการเกษตรเรา
ครับ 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 แล้วเรื่องของลักษณะของการปลูกแต่ละอย่างเนี่ย มันก็ต้องมีความรู้ใช่ไหมอาจารย์ ต้องมีรู้วิธีการปลูกมัน
ใช่ครับ
รู้วิธีการดูแลมันด้วย ถูกไหมครับครับ
ใช่ครับทุกอย่างไม่เหมือนกันล่ะครับ
ครับ
แล้วก็ในทุกๆอย่างในแต่ละที่เองเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการไปลอกเลียนแบบคนอื่นเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
หรือว่าไปดูว่าเขาทำดีแล้วเนี่ยเราทำตามแบบเขาไม่ได้นะครับ
อืม
เมื่อมาอยู่ที่ใครที่มัน อุณหภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมคุณต้องเอาไปไปปรับใหม่หมดเลย
อ๋อ
ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ
ครับ อืม เหมาะกับที่ดินเรา
นะฮะ
เหมาะกับสภาพอากาศของเรา
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อไม่เหมือนกันแต่ละอย่างนะครับ
นะฮะ ไม่เหมือนกัน
เรียกว่าในสวนแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเกษตรครบวงจรเลยก็ว่าได้
ครับมันเป็นทั้งสองส่วนคือเป็นของที่ทำการทดลองด้วย
อา ครับ อ๋อ ทดลองไปด้วยนะอาจารย์
นะทดลองไปด้วยในสิ่งต่างๆที่เราทำว่ายังไงจะเหมาะแล้วก็ดีที่สุดที่จะให้ผลผลิตกับเรา
ครับ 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 อืม
แล้วเราก็ได้ผลผลิตที่จะไปขายตรงถึงผู้ปากผู้บริโภคโดยตรง
อ๋อ นะฮะ
นะฮะ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากจริงๆเลยนะครับที่พาเรามาชมสวนใจกลางเมืองใครจะเชื่อนะฮะ
ครับผม
<laughs> อยู่ซอยนวลจันทร์ห้าสิบหกเนี่ยนะครับสวนแอดบางขวดแห่งนี้เป็นเกษตรครบวงจรปลูกหลายอย่างจริงๆสิ่งสำคัญที่อาจารย์บอกแนวคิดของเราก็คือเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยมันจะต้องตรงตามความต้องการของตลาด
ครับใช่ครับ
และก็ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคด้วยตลาดต้องการอะไรผู้บริโภคต้องการอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้น
ฮะฮะ ใช่ครับ
นะอันนี้เพื่อจะสร้างนะครับมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรของเราในพื้นที่ของเราที่มีอยู่อย่างจำกัดได้นะครับก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะเป็นต้นคิดที่สำคัญทีเดียวสำหรับพี่น้องเกษตรกรครับ
ใช่ฮะ ฮะฮะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเคล็ดลับดีๆในช่วงเกษตรพาทำกับพี่แจ็คค่ะ เกษตรพาทำวันนี้พี่แจ็คมีเคล็ดลับดีๆมาฝากจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันค่ะ
ในช่วงเกษตรพาทำนะครับไหนๆก็อยู่ที่สวนแอดบางขวดแห่งนี้แล้วก็อยู่กับอาจารย์สมโภชน์แล้วเนี่ย จะมาขอความรู้อาจารย์หน่อยครับเรื่องของการเตรียมดินสำหรับการที่จะปลูกเนี่ยครับอันนี้มีความสำคัญยังไงทำไมเราต้องมีการเตรียมครับอาจารย์
ครับ ครับ นะฮะดินปลูกเนี่ยมันจะต้องอุดมสมบูรณ์ต่างๆเนี่ยให้พืชเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในดินนั้น
อืม
นะผมจะไม่มีการเตรียม ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าเตรียม
ครับ
ปุ๋ยต่างๆพวกนี้เองขึ้นมาเดี่ยวๆนะฮะผมจะเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันครั้งสุดท้ายเราเรียกมันว่าดินสำหรับปลูกนะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้คุณสมบัติใช่ไหมครับว่าดินในพื้นที่ของเราเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงมีแร่ธาตุยังไงเราถึงจะมีการผสมหรือว่ามีการเตรียมดินให้ถูกต้องได้
ครับอ่าไม่ยากครับเพราะว่าผลสุดท้ายเนี่ยคุณจะใส่อะไรเป็นส่วนต่างๆลงไปเนี่ยคือผมไม่มีส่วนหรอกว่าใช้เท่านั้นส่วนใช้เท่านี้ส่วน
ครับ อืม
แต่ผลสุดท้ายมันอยู่ที่ว่าหนึ่งการระบายน้ำของคุณเนี่ยดีไหมสำหรับดินที่คุณปลูกขึ้นมา
อ๋อดูการระบายน้ำ
นะฮะ ดูการระบายน้ำว่าระบายน้ำได้ดีไหมนะฮะดูมีการใช้เครื่องวัดว่าเครื่องวัดของคุณเนี่ยบอกความสมบูรณ์ของดินที่เท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีการดูดซับความชื้นต่างๆพวกนี้เองเนี่ยเอาไว้ได้ดีแค่ไหน
ครับ อ๋อครับ
นะฮะ
อุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยนะครับในการเตรียมดินแน่นอนว่านอกจากมีการเป็นการใช้ดินในพื้นที่แล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
เราจะต้องมีส่วนประกอบอย่างอื่นอะไรอีกบ้างครับที่จำเป็นครับ
อ๋อ ที่เราต้องซื้อมาเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะที่เราต้องซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะมีพวกขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับ
ครับ ครับ อ่า
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ไปซื้อเป็นวัตถุดิบสำหรับการเตรียมดินมา
ครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ครับ
ต่างๆปุ๋ยหมักผมไม่เคยใช้นะใช้ปุ๋ยคอก
อืม อืม
นะพวกมูลสุกรมูลไก่ต่างๆพวกนี้เราก็ซื้อมา
ครับ
นะฮะเออเราก็จะมีอีกก็คือพวกปูนขาว
อืม
นะปูนขาวหรือพวกโดโลไมต์
ครับ
นะสำหรับที่จะปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดิน
ครับ
เนี่ยเราก็ต้องซื้อมานะฮะทีนี้อัตราการใช้ต่างๆพวกนี้อย่างที่บอกแล้วว่าไม่มีส่วนมีอยู่อย่างเดียวคือวัดแล้วได้อะไร
อืม อืม ต้องมีวัดค่า
แล้ว ของเราจะไปปลูกพืชอะไร
อ่า
นะฮะนี่คือจุดสำคัญที่สุดสำหรับผม
อ๋อใช่ครับก็คือแล้วแต่ว่าเราจะไปปลูกอะไรด้วยก็ต้องรู้ลักษณะให้มันเหมาะสมด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
จะใส่มากใส่น้อยเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จ
ฮะ
อ้าวทีนี้เรามาทำกันเลยดีกว่าอ้าวขั้นตอนก็คือ
ครับ
ลักษณะของการเตรียมนี่เราก็เตรียมมาหมดแล้วนะฮะในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆนะฮะทีนี้เวลาที่เราจะผสมกันเราทำยังไงอาจารย์
ฮะ ครับ ฮะ เวลาที่เราผสมกันนะครับ
ครับ ครับ
นะเราก็จะเอาตัวของดินที่เราใช้แล้วเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นพวก
นี่แหละ
ดินที่มาจากกระถางที่เราได้หมดอายุการใช้พืชของนั้นไปแล้ว
อ๋อ เราใช้ไปแล้วครับครับ
นะครับอาจจะแข็งมากต่างๆพวกนี้เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาเข้ามา ซึ่งภายใต้ความแข็งต่างๆพวกนี้เองเนี่ย นะครับมันก็ยังมีอินทรีย์วัตถุมีขุยมะพร้าวมีกาบมะพร้าวทุกอย่างอยู่ในนี้
ที่เราเคยใช้ที่เราเคยใส่ไว้อยู่
ใช่ ใช่แล้วก็มีธาตุอาหารหลงเหลืออยู่ในดินก้อนนี้
ครับ เออ อ๋อเพราะฉะนั้นก็ยังมีแร่ธาตุอยู่
ยังมีแร่ธาตุอยู่
ครับครับ
นะครับ แล้วก็เอามาเสร็จปั๊บเนี่ยตีหรือว่าบดให้ละเอียด
อ่าให้มันก้อนเล็กลงหน่อย
นะฮะ หลังจากนั้นก็เติมในสิ่งที่เราต้องการลงไปอีกทีหนึ่งก็คือใส่ขุยมะพร้าวครับ
ครับ อ่าเนี่ยคือขุยมะพร้าว
นะเทนะเทลงมาหน่อยเดียว
ขุยมะพร้าวเลยนะฮะเทลงมาแบบนี้
นะ
นั่นแหละฮะ
อ้าวพอละพอละนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเสร็จปั๊บนอกจากขุยมะพร้าวแล้วเนี่ย
อ่า
นะขุยมะพร้าวช่วยในการดูดน้ำนะครับส่วนแกบตัวนี้เองช่วยในการระบายน้ำจะเห็นได้ว่าแกบเนี่ยทำไมเราถึงได้จะต้องดำๆแบบนี้
ครับ ครับ อืม ครับทำไมฮะ
เราเอาไปแช่น้ำในบ่อทิ้งไว้สักเจ็ดวันถึงสิบห้าวัน
อันเนี้ยนะ
ครับ
ครับแช่ไว้ก่อนเพื่ออะไรครับอาจารย์
แช่ไว้ก่อนเพื่อที่จะให้มันดูดสารอื่นเข้าไปในรูแกบไม่งั้นมันจะดูดปุ๋ยเรา
อ๋อ อ๋อครับให้มันดูดซึมไปก่อนให้มันอิ่มตัวก่อน
นะฮะ ให้มันดูดซึมไปให้หมดก่อนใช่
อ่า
หลังจากนั้นก็ใส่พวกปุ๋ย
ครับ อ๋อ
เอ่อพวกมูลต่างๆแต่ของผมนี่เองเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยขี้หมูหมดไปผมก็เลยใช้ขี้ค้างคาวแทน
ครับ ครับ นี่นี่ขี้ค้างคาว
นะขี้ค้างคาวแทนนะครับ
ครับครับ นี่แหละผสมกันแบบนี้แหละ
นะฮะ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายเลยนะครับ
อ่า
นะตัวนี้เองเนี่ยคือความปรับความเป็นกรดเป็นด่าง นะใส่ไประยะแรกระดับหนึ่งก่อน
อืม ครับ
ถ้าปรับไม่ได้แล้วเนี่ยค่อยเติมทีหลัง
อืมใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปเบื้องต้นก่อนครับ
นะ เท่านั้นเองครับแล้วหลังจากนั้น ก็ออกกำลังกันนะครับ นะฮะ
มาเตรียมฟิตกัน
นะออกกำลังกันนะครับ
ก็อย่างนี้แหละครับเอาจอบมาสับสับจ้วงจ้วงแบบนี้
นะฮะ นะฮะ
ผสมให้เข้ากันใช่ไหมฮะ
ผสมให้เข้ากันครับ
ครับ
นะฮะ
อ่านั่นแหละ ผสมกันแบบนี้ อา ให้เข้ากันพอประมาณใช่ไหมครับ
ครับก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแหละครับ
อืม ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย
นะเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
ต้อง
ส่วนมันจะมีก้อนใหญ่มั่งเล็กมั่งเราไม่ได้สนใจอะไรมันละครับ
อา
เพราะว่าพวกนี้เองเมื่อถูกน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะย่อยไปเอง
อ๋อ ครับ
นะครับ นะครับ
อ้าวเดี๋ยวผมลองทำดู
แบบนี้เลยนะครับ
ก็อย่างเงี้ยแหละครับ ให้มันเข้ากันนะ
นะ
อันไหนก้อนใหญ่ ๆ หน่อยเราก็สับ ๆ หน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
เราใส่น้ำไปด้วย
ครับเอาน้ำเนี่ยเข้ามาบนกองเราด้วยแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวันคราวนี้เราก็จะใส่กระถางหรือจะใส่บุ้งกีไปเทในแปลงปลูกของเราเนี่ยนะก็สามารถใช้ได้ทันทีแล้วแต่ละที่เองเนี่ยคุณจะต้องรู้จัก
ใส่น้ำไปด้วย อ๋อ ครับ อืม อา
ตัวของตัวเองว่าของคุณควรจะทำยังไง
อืม
ให้มันได้ดี
อา
นะครับแล้วก็บอกคนอื่นเขาด้วยนะครับว่าอย่ามาตามแบบเรา
ครับ ครับ <chuckles>
เอาข้อเราเนี่ยไปเป็นข้อคิด
อา อืม อืม
นะแล้วก็เอาไปปรับของคุณเองให้เหมาะสมกับตัวคุณเอง
อืม ครับ ทางนี้จะใช้ผลได้ดีที่สุดเนี่ยนะ ก็จะต้องมีการปรับ
ครับ
ให้เข้ากับพื้นที่ แล้วก็ให้เข้ากับสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะปลูกด้วยถึงจะได้ผลผลิตที่ดีออกมานะ
ใช่ ใช่ ฮะฮะ
วันนี้ โอ้โฮ เราได้ความรู้เยอะเลยนะเรื่องของการเตรียมดินว่า
ครับ ฮะ
ไม่ใช่ไปจำสูตรเข้ามาอย่างเดียว
ใช่
นะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สมโภชน์มากครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ย้อนหลังทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้ค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ วันนี้ชัดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ